ไปข้างนอกนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะพกน้ำผสมผงผักเพียวกรีนไปด้วยนะคะ เราก็จะต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะ แล้วก็จะชงกับเพียวเรสและก็เพียวกรีนนะคะ วันนี้เพียวเรสก็กินไปเรียบร้อยแล้วในช่วงเช้า ตอนนี้ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นก็จะกินเป็นเพียวกรีนนะคะ ก็จะพกไปด้วยนี่ค่ะ ชงเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหนึ่งช้อนนะคะ ต่อน้ำหนึ่งขวดเล็กนะ จะกินวันละสองช้อนนะคะ ก็คือต่อน้ำสองขวดเล็กนั่นเอง นี่เลย ผงผักเพียวกรีน อัลฟาฟา วีทกราส สไปรูลิน่า แล้วก็มะรุมนะคะ ให้สารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็มีคลอโรฟิลล์สูงนะคะ ช่วยดีท็อกซ์ระบบเลือด แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนการตกไข่ แล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าไปไหนก็พกไปด้วย บ๊ายบาย อันนี้ก็เก็บใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ